โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ Minecraft Pocket Edition นะครับ โอเค อันนี้เล่นใน iPod นะครับ หาโหลดกันได้แต่ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นแบบของผมอันนี้จะเสียตังค์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไปนรกในนี้นะครับ ในนี้สามารถไปนรกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไปเปลี่ยนเพจฟูนะครับ โอเค เอาเข้าใหม่ อันนี้เจอเพชรอะไรพวกนี้ง่ายเพราะว่า ใช้ซีด 0.5.0 นะครับ ดีมากเกิดปุ๊บขุดลงไปเจอเพชรทอง เหล็กถ่านหมดเลย โอเค อุปกรณ์ครับ เลยและวิธีทำ เอา Block of Gold นะครับ วางอย่างนี้ 1 2 3 4 โอเค ที่เหลือวางหิน หิน หิน แล้วก็หิน เอ้ย ถูก โอเคนะครับ หินตรงนี้ด้วย โอเค บนบล็อกทอง วางด้วยหินหมดครับ ตรงกลางวาง Netherrack ที่ใช้เพชรกับเหล็กในการทำ โอเค กบข้างบนปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ กบใน แต่ละด้านนะ โอเคจะได้แล้ว เสร็จแล้วก็ เอาดาบนะกดตรงกลาง ชึบ เสร็จแล้วแวะมานรกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวก พิกซอมบี้ครับ นี่ไม่ใช่นรกจริงนะครับ นี่ก็มีของ drop ขึ้นมาเรื่อยๆ มี pig ซอมบี้อะไรโผล่มาด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยว โอเค สวัสดีครับผม